ลายคนถามว่าเพื่อนสามีแกกลับประเทศยังยังไม่ได้กลับนะคะ พี่ๆขายังอยู่ค่ะ แกต่อ อ่าแกขอต่อวีซ่าอีกอีกหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วนะคะ ออกมานอกตัวเมือง เพราะว่าอ่าคุณป้าพลอยกับคุณลุงพลอยนะคะ แกทำงานอยู่ที่ เป็นเหมือนผู้ดูแลนะคะ อยู่ที่บุรีรีสอร์ททีนี้ อ่าก็ก็เครือเดียวกันเจ้าของเดียวกันกับบุรีรีบุรีบุรีเทลที่ว่าเพื่อนสามีไปพักใช่ไหมคะทีนี้บุรีเทลเนี่ยมันก็อยู่ในเมือง แต่ว่าบุรีรีสอร์ทเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านเป็นหลังรีสอร์ท โฮมสเตย์เล็กๆนะคะ อืมแต่ก็จะห่างออกมาจากเมืองอยู่นะคะ ทีนี้ เพื่อนสามีนะคะ ตอนนี้ก็คือ อ่าขอต่อวีซ่าอีกหนึ่งเดือน แล้วก็ตอนนี้นะคะไปอยู่ที่บุรีรีสอร์ทนะคะ ไปอยู่ที่รีสอร์ทเนาะห่างจากตัวเมืองอยู่พลอยก็ อ่า ถ้าถามในมุมของพลอยนะคะพลอยคิดว่าเพื่อนสามีดีขึ้นตามลำดับนะคะ ตอนแรกเนี่ยแกจะเป็นคนที่หัวดื้อใช่ไหมคะไม่ฟังไม่อะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยกล้ากินยาไม่ค่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้พอเพื่อนอย่างเช่นคุณเจพลอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นนะคะ แล้วก็ อยู่แบบว่า คืออยู่ได้นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็เรื่องที่แก เจอผ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเนาะอย่างเช่นเรื่องที่แกอกหักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็ได้ทบทวนตัวเองนะคะ แล้วก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะพี่ๆค่ะ แต่ตอนเนี้ย พลอยมีแผนว่า พวกพลอยเนี่ยมีแผนว่าจะไปหาหาแกเนาะแล้วก็จะไปกินข้าวค่ะพี่ๆค่ะ ทีนี้มาในระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวขอพูดคุยกันไปแล้วกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยเพื่อนสามีแกก็แกก็ยืนยันนะคะว่าแกจะอยู่ในเมืองในเมืองก็คือบูรีเทลนะคะโรงแรมในเมือง ทีนี้ พวกพลอยเนี่ยก็เคยแนะแนะนำแกว่าถ้าถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยมันก็ เออลองเปลี่ยนบรรยากาศดูไหมลองมาอยู่นอกนอกชานเมืองหน่อยนะคะ ก็คือมันไม่ถึงกับแบบว่าไกลมากจากตัวเมืองอะค่ะ ก็ บุรีรีสอร์ท from city ก็ about สิบห้านาทีเนาะ เออขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณสิบห้านาที ก็ถือว่าไม่ไกลมากค่ะวันนี้เราไปโดยที่แกเราไม่ได้บอกแกเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแกน่าจะอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็จะไปกินข้าวแถวอยู่ที่นั่นด้วย ตอนนี้พลอยก็เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบเก้านาทีนะ พลอยกำลังเอาเสื้อผ้า ไอ้พวกผ้าปูที่นอนที่ว่าลูกค้าเช็คเอาท์ออกวันที่สิบแปดนะคะเป็นชาวต่างชาติ เอาไปซักอยู่ที่ร้านร้านซักรีดประจำที่เราซักอยู่ในเมืองนะคะพลอยกับสามีเนี่ยบางทีเนี่ย เราก็ไม่ได้ที่จะไปเจอเพื่อนทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเพื่อนสามีเนี่ยแกชอบมีคนนั่งเล่นชอบ ผ่อนคลายแล้วลุงกับป้าพลอยเนี่ยคือแกดูแลอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะคะมันก็เลยง่ายต่อการที่เพื่อนสามีเนี่ยเออเขาชอบมีเพื่อน แล้วก็คุณลุงพลอยพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ก็ก็มีเพื่อนคุยมีเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีพลอยมาดูคอมเมนต์ทีหลัง มีพี่ๆหลาย ๆ คนนะคิดว่าสาเหตุที่เพื่อนสามีพลอยนะคะจบความสัมพันธ์กับสาวไทยอะค่ะ น้องพลอยอาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่า อ่าเพื่อนน้องพลอยอ่ะไม่ support ผู้หญิงไทยคนนั้นหรือเปล่า อ่าพลอยต้องขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่า support ค่ะพี่ๆ support แล้วก็ไม่ได้นับด้วยนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ support ก็ถือว่าเป็นเงินเยอะสำหรับคนไทยนะคะพลอยกล้าพูดตรงนี้ว่าถือว่าเป็นเงินเยอะอยู่สำหรับคนไทยที่เพิ่งเดทกันได้ไม่นาน เอาง่ายๆคือพลอยอ่ะใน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 คลิปที่พลอยออกมาพูดอะค่ะ พลอยไม่ได้ยกตัวอย่างเรื่องเงินอะออกมาพูดเพราะว่าพลอยไม่อยากให้ทุกคนอะไปโฟกัสเรื่องเงิน เออเป็นเพราะเรื่องเงินนั่นนู่นนี่หรือเปล่า เรื่องเงินอะสบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนสามีพลอยนะคะ support นะคะเพียงแค่ว่าพลอยเนี่ยไม่ออกมานั่งทำคลิปว่าเออเพื่อนสามีพลอยอะค่ะ support ไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเรื่องเงินตัดออกไปเลย แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์มากกว่านะคะก็แน่นอนแหละเนาะว่าเพื่อนสามีพลอยแกดื่ม แต่ว่าช่วงนี้แกก็ดื่มเพลาๆลงนะพี่ๆไม่ได้ดื่มแบบ โอ้ยไม่ได้ดื่มเหมือนตอนมาไทยครั้งแรก ตอนมาไทยครั้งแรกก็จะรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมเออโอ้ยเบียร์ถูกกินเลย <laughs> กินอย่างเดียวดื่มอย่างเดียว แต่พอมาช่วงนี้ค่ะ พอแกมาเจอเหตุการณ์ที่มันผ่านมาที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะแกก็ ตอนนี้แกก็เหมือนลดลดลดแบบไปเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เวลาที่โทรมาหาสามีพลอยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ หน้าตาสดชื่น fresh กว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆคะนี่แหละเหตุผลที่ที่เราออกมาพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอาจจะมีพี่ๆหลายๆคนอีกว่าเออเพื่อนน้องพลอยเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพราะก็มีพี่สาวท่านหนึ่งเหมือนกันแบบเออเขาถามในแบบเกี่ยวกับเพื่อนสามีพลอยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ไอ้แผลที่โดนท่อดาดนะคะ ท่อรถมอเตอร์ไซค์ดาดก็ดี ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว เพราะว่าไม่ได้ว่ายน้ำมาประมาณเกือบสองอาทิตย์ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนสามีไม่ได้ว่ายน้ำเลย แล้วก็รักษาตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ อืม ก็เป็นกำลังใจให้แกนะคะ พี่ๆค่ะ ในระหว่างทางเนี่ยก็คุยกันไปด้วยละกันกำลังเข้าเมืองตอนนี้เอาเสื้อผ้ามาซักค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปแวะหาเพื่อนสามี แล้วพอจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้เห็นกันนะคะ เพื่อนสามีพลอยอ่ะแกไม่ใช่คน แกสายเปย์นะพี่ๆ ถ้าพูดถึงอะแกสายแกเป็นคนหนึ่งเลยที่สายเปย์ <laughs> นะคะ แล้วก็แกเปย์แบบมีสตินะแกไม่ใช่แบบเปย์ไม่มีสติเขาคบกับสามีพลอยได้อะเพราะว่าเขาหนึ่งเขาเป็นคนที่ ไม่ขี้เหนียว เขาเป็นคนที่มีน้ำใจต่อเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วเขาไม่ คือเขาเป็นคนที่แบบว่าบ่แม่นคนขี้เหนียวแหมพี่ๆคะเขาเป็นคนที่มีน้ำใจอือมีน้ำใจนี่คือว่าเขาไปกินหยังนำกันจั่งซี้ เขาจะโชว์ ความความมีน้ำใจต่อเพื่อนต่อคนที่ไปกินด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สิแชร์แชร์ตลอดบ่เคยว่าให้เพื่อนสามีจ่าย พอพอเรามาคบกันเนี่ยพี่ๆมันก็เลยไปนำกันได้อืม เฮาบ่เคยเอาเปรียบกันจั่งซี้แหมค่ะพี่ๆคะนั่นแหละมันก็เป็นความเป็นความแบบว่า เป็นความที่เราคบกันได้ มีพี่บางคนเพิ่นก็บอกว่าอันหรือว่าเพื่อนสามีน้องพลอยน่ะ เพิ่นบ่ support บ่อิหยังหรือเปล่า support ค่ะพี่ๆคะแต่ว่าพลอยน่ะบ่อยากออกมาเว้าเนาะค่ะเนาะเออมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองคือพลอยพลอยบ่สามารถที่จะมานั่งเว้าชี้แจงได้ว่าเพื่อนสามีพลอย support อิหยังแหน่จั่งซี้แหมค่ะเดี๋ยวก็สิมีบางคนเพิ่นว่าเพื่อนน้องพลอยอั่นบ่ได้ support ผู้หญิงหรือเปล่าจั่งซี้นะคะ support เท่าที่คนหนึ่งจะ support ได้นะคะ support พลอยคิดว่าคนเราเจอกันบ่ฮอดบ่พอเดือนพลอยคิดว่า support เร็วเกินไปด้วยซ้ำนะคะ เพื่อนสามีเลาสิเป็นคนที่ถ้าเว้าภาษาบ้านเราก็เป็นคนที่ใจสปอร์ตอืมใจสปอร์ตอยู่ค่ะ เป็นคนที่อ่าบ่ขี้เหนียวบ่อันบ่คิดมากเรื่องเงินเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะเพิ่นบ่คิดมากค่ะอืมเพิ่นสิเป็นคนที่ คนที่ดีกับเพื่อนกับฝูง ตอนนี้พลอยอั่นอันลงไปอั่นเอาผ้าไปส่งก่อนเด้อค่ะพี่ๆคะเดี๋ยวจั่งใดพลอยสิมาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันว่า เพื่อนสามีเราอันหม้องหม้องใหม่เราอะค่ะอยู่จั่งใดแต่ว่าที่ใหม่น่ะไม่มีสระว่ายน้ำกับไม่มีซาวน่านะคะ แต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆกับอ่าร้านอ่าพี่พี่สาวนะคะ พี่อ้อมที่อยู่ซาวน่าก็คือมาอ่าพี่แกมีสามีเป็นคนฟินแลนด์นะคะ แกเปิดซาวน่านะคะ แล้วก็อ่าห้องพักนะทีนี้อยู่ใกล้กันถ้าเพื่อนสามีอยากไปซาวน่าอะไรอย่างนี้ก็ไปได้นะคะ พี่ๆค่ะโอเคเนาะค่ะเนาะถ้าพี่ๆมาคลิปนี้หรือมีความเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะค่ะเนาะพลอยมาทักมาทักทายกันเล็กๆน้อยๆว่าเอ้ย อันมีหยังมาเว้าสู่กันฟังจั่งซี้นะคะพอจะได้คลายเหงาไปเนาะจ้ะเนาะลืมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพื่อนสามีเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะอ่ะพี่ๆคะก็สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ